สีนะครับตัวนี้ราคา300กว่าบาทเท่าที่ไปดูนะครับที่ร้านจะมีราคา300กว่าบาทถึง600กว่าบาทนะครับนี่คือจำนวน1ลิตรนะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการคนสีนะครับให้มันทั่วหลังจากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะปาดสี ที่อยู่ในบล็อกสกรีน นะครับต่อไปตัวนี้จะเป็น บล็อกที่ฉีดน้ำนะครับสำหรับที่ว่าเราจะทำความสะอาดบล็อกสกรีนตัวนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำยาใดๆสิ้นเราใช้น้ำเปล่านี่แหละนะครับที่เป็นตัวทำความสะอาดที่บล็อกนะครับ จากใช้เสื้อเข้าไป สวมเข้าไปนะครับแล้วอย่าลืมสังเกตนะครับไอ้ไหนด้านหน้าด้านหลังนะครับเดี๋ยวพลาด เสร็จแล้วมันจะใส่ให้สุดนะครับมันก็ไปชนที่ไหล่แล้วก็มันจะมีที่คอเสื้อนะครับตำแหน่งจุดกึ่งกลาง นะครับ ขึงเสื้อให้ตึงนะครับโดยประมาณ นะครับลองดูว่าไอ้ตัวไหน เธอต้องดูจากโลโก้ตัวนี้นะครับว่ามันอยู่สูงเกินไปหรือว่าอยู่ต่ำนะครับเราก็ใช้วิธีการขยับเอา นะครับ
เสื้อใครเนี่ย
ครับประมาณนี้
มา
หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะใช้ ภาชนะนะครับตักสีลงในแผ่น
เสร็จแล้วเอียงสีมากประมาณนะปื๊ดไปหนึ่งรอบแล้วก็ปื๊ดมาหนึ่งรอบมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันอยู่ที่การจับอย่ามันเคลื่อนกดเลยครับกด
รีด
เอานี่เอานี่อันนี้กลับนี่ ปื๊ดไปปื๊ดไป พอแล้ว กลับมา
สีแตกนะเนี่ย
จับไปนะ จับไปจับไป อ่ะนะครับให้มันเป็นพยายามเงี้ยแสดงว่ามันเรียบอย่าให้มันเป็นอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย
เราก็รีด
เราก็รีบครับ รีบไปเลยครับ
สีแห้งไวครับ
ครับผม
อะไรมึงไม่ทำอ่ะ
เสร็จแล้วยกขึ้นเลยครับปึ๊ดทีเดียว
ตัวหนังสือก็จะคมตัวนี้เราก็ถอดนะครับเสื้อออกไป นะครับถอดเสื้อ